แฟนจ๋าจะมาช่วยเชียร์ ช่วยมาเพิ่มเติมกำลังใจ ที่เชียร์อีกครั้งที่หัวใจก็อะไร ขอรับไปก็ใจ จะโซ่ถอยจะบอกจากบ้านมาไกลต้องเจอมากมายในหน้าทางธรรมดาชีวิตไม่น้อยก็จะสู้เรื่อย ทุกครั้ง ของสาวหมอลำ กับสู้ดูเดือดกับสู้ดูเดือดน้ำแสงน้ำมันกระดาษเป็นแฟนมันช่วยเขาสบายในน้ำในโลก กับไปต้องดู กับไปต้องดูไอ้คนชีวิตว่าสิแต่แล้วดีก็ นี่คือความเป็นคนเป็นโง่เอาเป็นดู บอกกับน้องว่าแฟนใช่ไหมบอกกับน้องว่านั้นใช่ไหมแม่สิเป็นยังไงบอกกับแม่บอกกับแม่ก็บอกกับแม่วันนี้คนนี้ชีวิตสิ้นก็บอกมีเสียดายชีวิตสิ้นก็บอกมีเสียดายขอกับแม่สนใจอะไรก็พอ ชีวิตตั้งแค่เอาที่แต่แล้วหมดสิ้นตรา ตอนน้องนั้นทาวาสนาหมอลำคนจนชีวิตลำบากกรักกันสู้ทนจะล้มกี่หนจะทุกข์ก็ทนเพื่อแฟนของ เรา จำได้หรือเปล่าสาวแพรวพราวคนเดิม ช่วยมาเพิ่มเติมเสริมกำลังแรงใจอยู่อย่างโดดเดี่ยวอ้างว้างแสนเหงาใจแม้คนยังกาเอาใจยังไม่ เธอ พอดีแต่แฟนเชียร์บางกันดีแต่แฟนเชียร์บางให้ดังให้ก็คือคนอย่ามาลำบากที่ไปหาเสียบ้างอย่าไปอ้อเบียดเอาเจ้าหัวใจบังโซสาวความอย่าโซกำอ่อน สาว อย่าโซ ว่าพอ เธอ
ก่อนลำนะคะ เปิดตัวบอสพี่น้องหมอลำเปิดตัวบอสตั้งแต่ สมัยเป็นหมอลำใหม่ๆนะคะ น่ารักมากเลยวันนี้บอส
ต้องขี้ล่ำก่อนนะ
หวานมากวันนี้นะคะ
ขี้ล่ำก่อนไปเลย
ทุกท่านค่ะสวยมาก ก้อย เอา power bank มาชาร์จให้เลยนะ
ใคร ที่มาถึงหน้างานแล้วนะคะ
power bank power bank
ซื้อบัตรการกุศลบัตรละ40 บาทนะ
เอา power bank สาย
คะ 40 บาท
ธรรมดานะ
ทุกบาททุกสตางค์มอบให้กับโรงเรียน วัดโคกอกหินเหล็กไฟนะคะโดยที่บริหารค่าใช้จ่ายนะคะแม้แต่บาทเดียวมอบให้ทางท่านผอ.นะคะไป ปรับปรุงอาคารเรียนนะคะพี่น้องที่มา
สวัสดี 4,000 กว่าท่านนะคะ ฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดด้วยนะคะ
วันนี้ก็ถือว่า ได้ทำบุญนำกันนะคะและอีกสักครู่ทางบูธของเครื่องดื่มโอที10 บาทท้าให้ลองอร่อยจริง และก็ทางด้านปุ๋ยมรกตรารุ่งอรุณนะคะเดี๋ยวมีกิจกรรมมีของแจกของแถม ผู้ใดมากก่อนผู้นั้นใดเพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดมาหอดเป่าเขาข้างในเด้อ โอ้ละนอ เอาละฮะนี่จังว่าสาธุ สาธุ สาธุ พุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง ยังแก้วสันปากกา จังว่าคุณเอ้ยคุณบิดอนมารดา คุณครูบาอาจารย์ ถึงเจ้าทินเจ้าทาน ถึงเจ้าบ้านเจ้าซอง สถิตในหนห้องคงเขตจักรวาล มือ10 นิ้วสาธุการเทวันน้อยใหญ่ องค์มุเทพทองไทยกันฝ่ายเมืองสวรรค์ และจังว่าสาธุ สาธุจันพงและหยอกไปเต็ม สาธุเด้อให้มาปกมาบัง ให้มากังมาลำ ยามลำ รอ โอ้โหละนอ พระคุณ เอ๋ยบันเดือกแล้ว โอเคครับ โอเคค่ะ ชื่อเบิร์ดแล้วเนาะ